ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมา เบิ่งอุปกรณ์นะครับที่ผมใส่เตรียมท่อนพันธุ์นะครับ จากที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่พาไปเบิ่งหัวมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับอายุสามเดือนหกวันนะครับคลิปนี้นะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่าอยากเบิ่ง อุปกรณ์นะครับที่ผมใส่ตัดพันธุ์นะครับเป็นวงเดือนวงเดือนแบบใดนะครับคลิปนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปนะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าอุปกรณ์ผมจะ เป็นหน้าตาแบบใดนะครับแล้วก็วิธีการที่ผมใส่ตัดนะครับผมตัดอยู่แบบใดไปเบิ่งกันเลยครับผมผมเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับวงเดือนนะครับที่ผมใส่ตัดท่อนพันธุ์นะครับเพื่อเตรียมท่อนพันธุ์นะครับไปปลูกลงแปลงนะครับ ว่ามี ว่าเป็นหน้าตาแบบใดนะครับสำหรับเรือวงเดือนนะครับเป็นวงเดือนตั้งโต๊ะนะครับที่ผมสั่งจาก Lazada นะครับ หรือว่า Shopee ก็มีคือกันนะครับตอนที่ผมสั่งนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะ นะครับขนาด ไฟนะครับไฟอยู่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับนี่ครับยี่ห้อนี่ครับยี่ห้อเดลตันนะครับเป็นวงเดือนตั้งโต๊ะนะครับ นี่นะครับสเปคก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับใบแปดนิ้วนะครับใบแปดนิ้วแล้วก็จะมี จะมี เขียนบอกขนาดน้ำนะครับว่าจากเส้นจากเส้นนะครับว่าเขาจะเอาจากเส้นนะครับแล้วก็จะมีโต ตัวนี้เป็นเป็นตัวเทียบนะครับเทียบขนาดนะครับว่าเขาจะจะปรับเอาอยู่จากเส้นนะครับผมถอดออกเลยนะครับเพราะว่าผมตัดอยู่ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบถึงยี่สิบสองเส้นนะครับผมตัดออกนะครับผมก็เลยถอดตัวกันนี้ออกนะครับเพราะว่าเพิ่นจะสั่นจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ครอบใบนะครับครอบใบอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับครอบใบอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับเพื่อกันนะครับ กันเศษ เศษต่อเศษไม้นะครับเศษมันนะครับที่กระเด็นออกมานะครับ จะลงมาสู่ตัวนี้นะครับกองไว้นะครับแต่ว่าผมถอดออกนะครับเพื่อที่สิบ่ให้ตัวเศษขี้เลื่อยนะครับติดนะครับ ตัดไปแล้วก็จะมีตัวขอบนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับกันเวลามือเขามาโดนทึ่งๆนะครับ สามารถปรับได้นะครับตัวนี้ประมาณพันประมาณพันสี่นะครับตอนผมสั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ที่เท่าใดนะครับผม หลังจากที่ใส่งานก็ถือว่าใส่ดีพอสมควรนะครับ ส่วนวิธีการนะครับวิธีการว่าผมตัดแบบใดตัดไว้แบบใดนะครับแต่ผมต้องบอกไปก่อนนะครับความเร็วความช้านะครับ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้ใช้งานนำนะครับแต่ว่า ผมบอกไปเลยนะครับว่าแผลที่ได้นะครับแผลที่ได้ ดีกว่ามีดนะครับแล้วก็ความดกความหลายนี่ถือว่าชั่วกว่ามีดนะครับ ชั่วกว่ามีดแล้วก็น่าจะไวกว่ามีดนะครับน่าจะไวกว่ามีดนะครับ นี่ครับแผลนะครับแผลตรงแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นใบ ใบที่ผมตัดเป็นใบเก่าแล้วนะครับผมให้เปลี่ยนนะครับแล้วก็บ่ได้ใช้งานโดนแล้วนะ อาจจะเป็นเสียนนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าดกคือคือเก่านะครับแบบนี้นะครับเพราะว่ายางเพิ่นออกรอบนะครับแล้วก็ท่อนพันธุ์บ่แตกนะครับ แล้วก็ขนาดก็จะมีความยาวอยู่ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบสองเส้นนะครับนี่ครับ นี่ครับประมาณ ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเส้นนะครับจาก เพราะว่าจากจากใบนะครับจากใบมา จุดขอบนะครับ จะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเซนประมาณนี้ครับซึ่งท่อนพันธุ์ที่ตัดมาเท่ากับจะได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันหรือว่าอยากได้สั้นกับเกาเล็กกันเข้ามานะครับก็สามารถปรับขนาดได้นะครับแต่ว่าผมกะมาตรฐานของผมเลยก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเส้นนะครับซึ่ง ผมเอาเสานะครับเป็นเกณฑ์นะครับแล้วก็ผมเอาเครื่องขึ้นตั้งนี่นะครับเพื่อที่จะให้แท่นนะครับแท่นวงเดือนนะครับเอียงลงเวลาเราตัดท่อนพันธุ์ก็จะตกลงนะครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยนะครับ ครับผมเนี่ยนะครับวิธีการนะครับก็จะตั้งประมาณนี้นะครับวิธีการของผมนะครับก็จะตั้ง ตั้งโต๊ะให้เอียงนะครับเพื่อที่จะ เวลาเขาตัดนะครับท่อนพันธุ์ก็จะตกลงนะครับตกลงมาโซนนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งขนาดนะครับความยาวนะครับว่าจะซ้ำกันซ้ำใดนะครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสองเส้นนะครับ ประมาณประมาณนี้นะครับ ก็จะมีขนาดที่ นะครับ ก็จะมีประมาณไอ้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือความยาวอยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเส้นประมาณนี้นะครับโดยที่ผมเทียบจากเสานะครับผมเอาเสาเป็นเกณฑ์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งขนาดนะครับ นี่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับมาเทียบตัวนี้ก็เป็นยี่สิบสองเส้นพอดีนะครับตามเสาเลยนะครับตามเสาแล้วก็ตัดตกลงตกลงเลยนะครับ อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้อุปกรณ์นะครับ ความไวนะครับความไวก็จะขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับของพี่ของน้องเองนะครับหรือว่าขนาดของท่อนพันธุ์น้ำนะครับถ้าท่อนพันธุ์ยาวนะครับ ก็จะได้ไวนะครับหรือว่าถ้า ท่อนพันธุ์ท่อนหน่อยนะครับก็จะสามารถกำได้หลายนะครับกำสามท่อนที่ท่อนก็ตัดได้นะครับแต่ว่า อันนี้ผมเฮ็ดแบบช้าๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมเคยตัด ตัดมือหนึ่งนะครับ ประมาณห้าสิบกระสอบนะครับได้นะครับ ประมาณห้าสิบกระสอบนะครับได้ซึ่งห้าสิบกระสอบนะครับก็ขยายได้ประมาณห้าหกไร่นะครับผมนี่ครับอันนี้ก็คือความไวนะครับของเลื่อยวงเดือนนะครับซึ่งแผลนะครับแผลจะ แตกต่างจากมีดนะครับแล้วก็แผลจะจะเป็นเนียนกว่ามีดแน่นอนนะครับแน่นอนแล้วก็ความดกนะครับรับประกันได้นะครับ เพราะว่าแผลที่ออกมาคือมีความสวยงามกว่ามีดนะครับเพราะว่ามีด บางช่วงนะครับบางช่วงก็อาจจะแตกนะครับบางช่วงก็ สับบดีนะครับขึ้นอยู่กับมีดความคมของมีดน้ำนะครับแล้วก็ขนาดความยาวอาจจะบ่ซ้ำกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับตัดท่อนพันธุ์นะครับแต่ว่านี่ผมถอดออกนะครับนี่อุปกรณ์สองตัวนี้ถอดออกนะครับ แต่ว่าการใส่อุปกรณ์นะครับเครื่องจักรนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความปลอดภัยนะครับต้องยึดหลักความปลอดภัยนำนะครับจะเร็วจะช้าก็ขอให้ใส่ ความระมัดระวังนะครับในการปฏิบัติงานนำนะครับผม ครับผมสำหรับราคานะครับโต๊ะวงเดือนนะครับโต๊ะวงเดือนนะครับช่วงที่ผมซื้อนะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย พันห้าร้อย นะครับ สั่งจากร้านค้าออนไลน์นะครับ Lazada หรือว่า Shopee นะครับการใส่วงเดือนตัดนะครับก็จะ ต้องใส่แบบระมัดระวังนะครับแล้วก็ความเร็วความช้านะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้ใช้งานนำนะครับแต่ว่าขนาดของท่อนพันธุ์นะครับความยาวที่ได้นะครับแล้วก็แผลที่เรียบเนียนนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความคมนะครับของใบน้ำนะครับรุ่นนี้เป็นใบแปดนิ้วนะครับรุ่นนี้เป็นใบแปดนิ้วผมก็ใส่มา หลาย หลายร้อยหลายพันกระสอบแล้วนะครับก็ยังถือว่าใส่งานดีนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นขนาดความยาวของท่อนพันธุ์นะครับที่ออกมาสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จะเฮ็ดให้ความเสมอของมันความดกของหัวมันนะครับเวลาเข้าไปปลูกในแปลงนะครับก็จะเสมอดีนะครับผม มันก็ขึ้นเป็นขั้นตอนแรกๆเลยนะครับที่ เฮ็ดให้ผลผลิตของเรา เพิ่มหลายขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมนำมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่าข้อสงสัยนะครับอยากจะ โทรมาสอบถามก็ได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งเก้า นะครับ ทางร้านคลิปนี้นะครับ M-u-i channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ